เทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองจัดกิจกรรมน้อมรำลึกวันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่ 9 พระสถิตในดวงใจคนไทยตราบนิรันดร์ เมื่อเวลา 9:09 น.เทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองได้จัดกิจกรรมน้อมรำลึกวันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่ 9 นายวีรชาติเจริญนนทสิทธิ์นายกเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองเป็นประธานเปิดงานกิจกรรมน้อมรำลึกวันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่ 9 ย้อนกลับมาอีกปีหนึ่งถือเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของปวงชนชาวไทยทั้งประเทศของการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2559 ซึ่งยังคงสร้างความอาลัยให้กับประชาชนชาวไทยมิรู้เลือน วันที่ 13 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์นานที่สุดในประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โครงการน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในครั้งนี้ มีประชาชนเข้าร่วมงานประมาณ 200 คน นายวีรชาติเจริญนนทสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองใหม่บางบัวทองได้กล่าวเปิดงานและร่วมแสดงความจงรักภักดีและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณด้วยการจัดกิจกรรมบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยจัดกิจกรรมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ทรงครองราชย์โดยธรรมและมีโครงการที่ประชาชนนำมาใช้ปฏิบัติในโครงการเศรษฐกิจพอเพียงและอื่นๆอีกมากมายพร้อมกันนั้นได้ร่วมกันร้องเพลงพระราชาผู้ทรงธรรมและเพลงขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไปพร้อมกับยืนไว้อาลัยสงบนิ่งรวมกันทั้งเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองเป็นเวลา 89 วินาที News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน